สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับผม พบกันช่วงบ่ายๆนะครับบ่ายๆเย็นๆนะครับ ตอนเช้าไม่ได้ไปที่ตลาดนะครับเพื่อนๆ ช่วงเช้าผมไม่ได้ไปตลาด ไปช่วงบ่ายๆก็ได้พระใหม่มา สองสามองค์นะครับเพื่อนๆได้มาสองสามองค์ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสดนะครับเหรียญหลวงพ่อสดรุ่นชนะมาร วัดปากน้ำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับเพื่อนๆ เนื้อหาสวยงามเลยนะรุ่นเนี้ยความหมายก็ดีด้วยนะครับเพื่อนๆ รุ่นมหาสมบัติ รวยพันล้านนะครับ รวยตลอด รวยตลอดชาตินะครับ รุ่นมหาสมบัติ พันล้าน รวยตลอดชาติ เป็นพระใหม่ ไม่ใช่พระเนื้อผงรุ่นเก่าแต่ก็เป็นพระที่มี ความหมายดีนะครับผม อืมน่าสะสมอยู่ มาองค์นี้ องค์นี้เป็นเหรียญที่ จริงๆผมก็ไม่ สันทัดสักเท่าไหร่นะครับ พอดีวันนี้ไปก็มีแต่เหรียญใหม่ๆนะครับมีผ้าเหรียญใหม่ๆก็เลยเอา ลองเช่าบูชามา ไว้นะครับเพราะว่าผมเห็นเหรียญนี้เหรียญเป็นเหรียญที่มีความสวยงามคมนะครับ เป็นเหรียญรุ่นบูรณศาลานะครับ รุ่นบูรณศาลาหลวงปู่หลักคำ วัดกลางเมืองเก่า อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับเหรียญนี้ออกเมื่อปีพศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับผม ออกเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หลวงปู่ท่านเป็น เป็นเจ้าคณะจังหวัดคนองค์แรกนะครับของจังหวัดชัยภูมินะครับ เป็น เป็นพระเกจิดังเมืองชัยภูมินะครับองค์นี้ เหรียญนี้คมมากเลยเหรียญ มาอีกเหรียญหนึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะสึกสักหน่อยนะครับ เป็นเหรียญของ หลวงปู่คำพานะครับปัญญาโน หรือว่าพระครูปัญญาวรวัฒน์นะครับ เป็นรุ่นรุ่นพิเศษนะครับ วัดโพกลาง บ้านดงช้าง ตำบลโนนสูงอำเภอปทุมรัตต์จังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับผม เป็นพระเกจิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เหรียญนี้ผมก็เห็นว่าเป็นเหรียญที่มี ความ คลาสสิกนะครับเพื่อนๆมีเหรียญเป็นเหรียญที่คลาสสิกทรงคลาสสิกนะครับ ก็เลย เช่าบูชามา มาส่องดูเนื้อกันสักหน่อยนะครับว่า ความคมชัดนะ เป็นยังไงมั่ง ผมขออนุญาตเพื่อนๆส่องแบบนี้นะครับเพื่อนๆไม่ว่ากันนะครับ เดี๋ยวกำลังหาจุดอยู่นะครับ ดูใบหน้าหลวงปู่นะครับเพื่อนๆ เหรียญนี้คมมาก พระแท้จะเป็นอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆ เหรียญพระแท้จะเป็นอย่างนี้ จะมีความคม ดูอีกองค์นะครับผม ดูอีกองค์ ดูหลวงพ่อสดนะครับ เหรียญนี้ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยนะครับ ค่อนข้างจะสวยสมบูรณ์ สวยเลยแหละ เหรียญนี้ น่าบูชามากเลย เหรียญนี้ ถือว่าโชคดีอะที่ได้ผมได้เหรียญนี้มาผมถือว่าผมโชคดีมาก ตอนแรกผมไม่เห็นด้วย ตอนแรกผมจะบูชามาแค่สององค์นะครับ องค์หลวงพ่อสดนี้ผมยังไม่เห็นนะครับ พอดีแม่ค้าเขาบอกว่าเอาไปเลยสามองค์เขาบอก หามาอีกองค์หนึ่ง ผมก็เลย เขี่ยกองจนเจอนะครับ เขี่ยกองจนเจอ ก็มาได้ เหรียญนี้มา โดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ส่วนเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ น่าจะผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ น่าจะผ่านการใช้งานมาแล้ว เหรียญพระครูปัญญาวรวัฒน์นะครับ สวยๆเหรียญนี้สวยมาก ครับผม เป็นเหรียญ ที่มีความ สวยความคม ก็คือ ก็น่าเก็บสะสมไว้นะครับ เก็บสะสมไว้บูชาที่บ้านนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ ทักมาก็ได้นะครับ คอมเมนต์ เผื่อผมจะแบ่งปันให้นะครับ ครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจ ในการ ทำคลิป ต่อๆไปนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปย่อยๆนะครับ เป็นคลิปย่อยๆ ตามกำลังทรัพย์เรานะครับ ถ่ายคลิปในบ้านมันก็อย่างนี้แหละครับ มันต้องใช้งบ ก็ต้อง พยองประหยัดกันสักหน่อยนะครับเพื่อนๆ ทำอะไรก็ทำได้ แต่อย่าให้เรา เดือดร้อนนะครับ ทำพอ พอดีพองามนะครับเพื่อนๆ ทำพอดีพองาม ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับ